บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
คุณผู้ชมค่ะยุคนี้สมัยนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะแต่ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับคุณน็อตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพลอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดูแลใส่ใจตัวเองเนาะนะฮะวันนี้เรามีโปรตีนดีๆเป็นโปรตีนสะอาดนะฮะที่คุมหิวอิ่มนานไม่โหย
ใช่ค่ะ อืม อืม เหรอ
นะเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันแบบยากลำบากนะกินเนื้อสัตว์หมูไก่ไข่นมเนี่ยทุกวันมีแต่สารเร่งเนื้อแดงนะก่อให้เกิดโรคร้ายนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมเป็นโปรตีนสารสกัดจากพืชเป็นอาหารแห่งอนาคตคุณพลอยนะฮะแต่นะฮะเราต้องดูแลตัวเองอย่างที่บอกว่าในร่างกายของเรามันจะมีกล้ามเนื้ออยู่เนาะ
อา อื ม อา
สังเกตไหมนะวัยทองวัยทำงานนะบางคนเลี้ยงลูกอย่างเดียวอยู่กับบ้านวัยหมดประจำเดือนเนี่ยทำไมตื่นเช้ามาไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรงไม่มีกำลังวังชานะทั้งที่กินข้าว3เวลาหลังอาหารนะกินกาแฟ3เวลาหลังอาหารกินข้าว3มื้อนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะฮะ
อา ใช่ นี่มันชีวิตของพลอยเลยค่ะ <chuckles>
น่าเห็นไหมบางคนเนี่ยมีอาชีพนอนอย่างเดียวนะฮะไม่เคยทำอะไรเลยทำไมมันอ่อนมันเพลียบางคนกินยาแก้อักเสบกินยาคลายเส้นบางคนไปบีบไปนวดเหล่านี้นะฮะมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วอะ เออ ก็ไม่หายอะ อืม
ต้นเหตุที่แท้จริงคือร่างกายเราขาดโปรตีน
อ้าวเหรอ
โปรตีนคือหนึ่งในสารอาหารหลัก5หมู่ที่ทำให้เรามีกำลังวังชามีเรี่ยวมีแรงมีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติของ
อ๋อ
มวลกล้ามเนื้อสังเกตคนเฒ่าคนแก่ดิถามตัวเองว่ากินเนื้อสัตว์กินหมูกินไก่กินไข่กี่ฟองกี่ชิ้น
อืม
บางคนตอบไม่ได้เลยนะฮะเพราะ
ใช่
คนเหล่านี้กินเข้าไปเนี่ยมันไม่ย่อยคุณพลอย
อ๋อเหรอ
กินหมูเข้าไปบางทีฟันไม่ดีนะฮะวัยทองบางทีกินเข้าไปมันท้องอืดนะส่งผลให้ระบบขับถ่ายไม่ดีผู้หญิงนะสวยๆบางทีท้องผูกมัน
อา อ้อๆๆ เป็นอยู่เลยค่ะ
ไม่สนุกใช่ไหม
ใช่มันไม่สบายตัวระบบเผาผลาญมันไม่ดีไง
นะ ถูกต้องนะฉะนั้นวันนี้เป็นโปรตีนสะอาดท่านผู้ชมครับเป็นโปรตีนสารสกัดจากพืชแท้ๆ 100% ทำให้เรากลับมามีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชานะฮะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาและข้าวสาลีนะฮะ
ค่ะ อื ม อ๋อเหรอ
โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานปกติของนะฮะมวลกล้ามเนื้อ
อา
รวมไปถึงนะฮะปรับฮอร์โมนผู้หญิงที่นะฮะวัยทองอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงรวมไปถึงถั่วลันเตานะฮะคุมหิวนะอิ่มนานไม่โหยบางคนเนี่ยนะฮะพอกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ก็ไปกินแป้งเยอะๆ
อา อา
ไปกินผลไม้เยอะๆนะฮะคิดว่าจะลดน้ำหนักนะเป็นไหมผู้หญิงนะ
เออ ใช
กลับกลายเป็น่น้ำหนักเพิ่มขึ้นแป้งเผาผลาญไม่หมดผันแปรเป็นน้ำตาลน้ำตาลเผาผลาญไม่หมดมันผันแปรเป็นไขมันมันอยู่ตรงไหนตรงเหนียงนี่ตรงแขนนี่นะหน้าท้องนี่นะต้นขานี่นะฉะนั้นวันนี้นะฮะเป็นโปรตีนสะอาดนอกจากนั้นยังมีจมูกข้าวสาลีที่มีกากใย
เพราะเราไปกินน้ำตาล เออ อุ๊ย อุ๊ย เออ อ๋อเหรอ
เร่งในการขับถ่ายด้วยนะฮะที่สำคัญเป็นโปรตีนที่กลิ่นวานิลาวันนี้ภายใต้แบรนด์ Ultimate ท่านผู้ชมครับ
อืม
ง่ายมากนะฮะหนึ่งกระปุกเนี่ย 200,000 มิลลิกรัมนะฮะ
ค่ะ
นะวันนี้โปรโมชั่นนะฮะซื้อ2แถม1นะฮะแถมชนิดพกพาอีกนะ10ซองนะฮะวันนี้ในราคาเพียง999
โอ้แถมเยอะจัง
บาทง่ายมากตักลงไปในแก้วแบบนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นก็เทน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นก็ได้นะฮะ
อา
บางคนคิดว่ากินโปรตีนสารสกัดจากพืชแล้วเนี่ยจะต้องใช้แก้วเชคเสียเวลาอันนี้ไม่ต้องเลยเพียงแค่ใช้ช้อนคนเพียงแค่10
เออ
วินาทีก็ละลายทันทีเลย
อ๋อเหรอละลายง่ายใช่ไหม
นะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ข้าวสาลีที่มีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติทดแทนการทานเนื้อสัตว์ได้
นี่
100% ที่สำคัญวันนี้กลิ่นใหม่เป็นกลิ่นวานิลาหอมวานิลามาก
อ๋อ หอมหอม
หวานนะฮะหวานมันอร่อยนะฮะที่สำคัญความหวานเป็นความหวานจากหญ้าหวานคุณพลอยไม่ต้องกลัวน้ำตาลจะขึ้นคนที่มีปัญหาเรื่องนะฮะน้ำตาลเบาหวานไม่ต้องกลัววันนี้1กระปุก1กระป๋องรับประทานได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัยทองวัยทำงานวัยผ่านการมีบุตรแม้แต่ผู้สูงวัยที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรงวันนี้1กระปุก1กระป๋องหรือว่า1ถังพูดได้เลยนะ
อืม อืม เบาหวาน อา
200,000 มิลลิกรัมปกติราคาทั่วไปเนี่ยกระป๋องละ890 บาทแต่โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ2กระป๋องท่านผู้ชมครับแถมฟรีๆอีก1กระป๋องรวมทั้งหมดนี้3 กระป๋อง
ค่ะ 3กระป๋องแล้วนะ
600,000 มิลลิกรัมท่านผู้ชมครับยังไม่พอถ้าโทรมาทันตอนนี้นะฮะผมแถมชนิดพกพา
เออ
10,000 มิลลิกรัมอีก
โอ้โฮ
10 ซองทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับ 700,000 มิลลิกรัมปกติราคา
เออ
3,000 กว่าบาทพิเศษตอนนี้เพียง
คุ้มมากนะโปรนี้คุ้มมากค่ะ
999 บาทเท่านั้นคุ้มไหมฮะ ที่สำคัญ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยโทรเลยตอนนี้ที่เบอร์
อา
1464 กด 1464 และโทรออกเลยสั่ง Ultimate Protein เป็นโปรตีนสารสกัดจากพืชที่ทดแทนการทานเนื้อสัตว์สังเกตไหมท่านผู้ชมครับเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ทำไมไม่ค่อยมีแรง
อืม
นะฮะตั้งแต่หัวจดเท้าเราจับดูท่านผู้ชมครับมันจะมีกล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มอวัยวะพยุงร่างกายให้เราเดินทำกิจกรรมต่างๆแต่ผู้สูงวัยเนี่ยต้องถามตัวเองว่าคุณกินหมูกี่ชิ้นกินไข่กี่ฟองกินนมกี่แก้ว
ใช่ เออ ไม่มีแรงอะเวลาไม่กินอะไรพวกเนี้ยใช
แล้วคุณจะเอาแรงมาจากไหนนะบางทีบางคนเนี่ยนะฮะกินแป้งเยอะๆกินน้ำตาลเยอะๆผลไม้เยอะๆคิดว่ามันลดน้ำหนักนะกลับกลายเป็นเพิ่มน้ำหนักผู้หญิงวัยทองเนี่ยบางคนเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเนี่ยนะนั่งดูไทยรัฐบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยทำไมมันอ้วนออกอ้วนออกจังเลยนะเพราะคุณกินแต่แป้งคุณไม่เคยรับประทานโปรตีนวันนี้เป็นโปรตีนสะอาดท่านผู้ชมครับเป็น
่ อืม อืม อา
superfood เป็นอาหารแห่งอนาคตนะฮะเพราะว่าทดแทนการทานเนื้อสัตว์ได้
อืม
100% เลยโดยเฉพาะโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรามีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ อา ของดีทั้งนั้นเลย
มีกำลังวังชาข้าวสาลีเร่งในการขับถ่ายท่านผู้ชมปรับฮอร์โมนด้วยผู้หญิงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะที่สำคัญไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลโดยเฉพาะนะฮะโปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ยคุมหิวอิ่มนานไม่โหย
เออ เออ อืม ดีเลย
บางคนผู้หญิงบางคนเนี่ยนะฮะกินข้าวเยอะๆกินแป้งเยอะๆนะฮะน้ำตาลมันเพิ่ม
เออ กินจุบกินจิบด้วยผู้หญิงอะไม่อิ่ม
ถูกต้องแต่บางคนเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเนี่ยนะฮะลูกกินข้าวอิ่มแล้วก็กินอาหารของลูกอีกกินขนมของลูกอีกท่านผู้ชมโรคอ้วนถามหาวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษเป็น
อืม ใช่
superfood เป็นอาหารแห่งอนาคตท่านผู้ชมครับเป็นโปรตีนสารสกัดจากพืชที่ทดแทนการทานเนื้อสัตว์ได้ 100% Ultimate Protein กลิ่นวานิลาท่านผู้ชมครับหอมวานิลามาก
ค่ะ หอมจริงๆอยู่ตรงนี้ยังหอมเลย
นะทำขึ้นมาสำหรับคนที่ขาดหวานไม่ได้แต่ความหวานของเราเนี่ยเป็นความหวานจากหญ้าหวาน
อา
นะ1กระป๋อง 200,000 มิลลิกรัมแต่โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ2แถม1ทั้งหมดนี้3กระปุก3กระป๋อง 600,000 มิลลิกรัมท่านผู้ชมครับแต่ถ้าโทรมาทานตอนนี้เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมครับเอาไปฟรีๆอีกชนิด 10,000 มิลลิกรัม10ซองอันนี้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงเลยคุณพลอยนะฮะ
คุ้มสุดๆอืม
จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยโทรตอนนี้เดี๋ยวนี้ที่เบอร์ 1464 กดมาเลย 1464 คุณจะได้ทั้งหมดนี่เลยนะฮะ
ค่ะ
999 บาท สแกน QR Code ก็ได้ท่านผู้ชมครับ โปรโมชั่นนี้ย้ำจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะฮะกินหมูกินไก่กินไข่กินนมเนี่ยนะฮะเด็กๆมันกินได้กินไปแต่พอแก่ขึ้นมาเนี่ยฟันไม่ดีนะเคี้ยวไม่ได้ระบบย่อยมันไม่ดีระบบเผาผลาญมันไม่ดีนะฮะท้องก็อืดท้องก็ผูกวันนี้นะฮะเป็นโปรตีนสะอาด
ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ
ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอลกดมา1464คุณได้ทั้งหมดนี่เลยอ่ะ Ultimate Protein กลิ่นวานิลาหอมหวานมันอร่อยย้ำความหวานเป็นความหวานจากหญ้าหวาน
อา
นะฮะวันนี้ซื้อ2แถม1 3 กระปุกท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ว่าคุ้มแล้วแต่วันนี้รายการบันเทิงไทยรัฐท่านผู้ชมเอาไปฟรีๆอีกนะฮะชนิดซองพกพา 10,000 มิลลิกรัมอีก
ค่ะ
10 ซองแต่ผมให้จ่ายในราคาเดิมคือ999
ว้าว
บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยกดเลยที่1464 1464 ตอนนี้นะฮะทั้งหมดนี้999 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยต้องลองเปิดใจดูท่านผู้ชมอยากมีเรี่ยวอยากมีแรงอยากมีกำลังวังชาเนาะคุณพลอยครับ
ค่ะโทรเข้ามานะคะ1464นะคะคุณผู้ชมค่ะโปรนี้คุ้มสุดวันนี้ขอบคุณคุณน็อตมากๆค่ะ
ครับ ยินดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะ